สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทาง ของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ ฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ แอดมินให้ชุดเด่นไป4คู่นะตัวที่ชอบคือ2คู่นะคะส่วนชุดกันชอบก็2คู่นะคะ ส่วนเบิ้ลนะคะชอบคู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะตัวไหนมาบ้างเนาะ55นะคะเดี๋ยวให้ดูนะนี่ของวันที่20นะดู ไม่ได้โกหกนะคะ55นะคะตัวเน้นตัวชอบนะคะมานะคะ แล้วก็09เนาะ0990นะคะตัวเน้นตัวชอบอีกแล้วนะคะ10นะคะเสียดายนะคะไม่ได้เอาเนาะไม่งั้นเข้าบนล่างเลยนะคะ มาชุดสูตรเม็ดเดียวนะสูตรเม็ดเดียวมานะคะบนล่างนะคะให้รูดศูนย์ไปเนาะ ส่วน16นะคะก็มานะคะมาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะเข้าตัวตรงนะคะ71ไม่ได้เอานะคะ2442นะคะมานะคะ มานะคะ มา4คู่นะคะพี่น้อง สุดยอดนะคะเพราะว่าให้แค่4คู่เนาะ ตัวเน้นตัวเด่นตัวเด่นก็เข้า2คู่นะคะตัวกันเข้ามาคู่เดียวเนาะเบิ้ลก็คู่เดียวนะคะ ใครได้สูตรนี้ไปนะคะยินดีด้วยนะคะแล้วก็ดีใจกับพ่อแม่พี่น้อง FC ด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้แอดไลน์ ID ของแอดมินนะคะแอดมาได้นะคะ ID Line นะคะ ฟรีนะคะ LOVE นะคะ 7 0 7 นะคะ 88 นะคะ เป็นไลน์ฟรีนะคะ พิมพ์คำว่าไปกดที่ ID Line นะคะ พิมพ์ตัวนี้มานะคะ ก็จะดึงเข้ากลุ่มเลยนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันนะคะ แอดมินก็จะรีบไปอาบน้ำแล้วก็ไปทำงานนะคะ รีบเหมือนกันนะคะพี่น้อง จะไม่ลำ เขาเรียกว่าอะไรนะพี่น้อง ไม่ลำทำเพลงนะคะ สายวิ่งนะวันอังคารนะคะ ก็จะมีนะคะ มี 3 มี 7 นะคะ มี 8 มี 0 มี 1 นะคะ สำหรับสายวิ่งนะ ส่วนชุดเด่นนะคะ ก็จะมี 5 4 1 5 4 7 3 6 นะคะ ชุดกันนะคะ ก็จะเป็น 6 7 2 7 8 1 3 0 นะคะ กันเบิ้ลนะคะ ให้ไป 3 คู่นะคะ 4 4 0 0 2 2 นะคะ เดี๋ยวจะติ๊กตัวที่ชอบให้นะคะ ตัวที่ชอบนะคะ 00 นะ แล้วก็ 3639 นะคะ คู่นี้นะคะ ก็จะเป็น 81 นะคะ 5 4 1 2 3 4 อีกคู่หนึ่งนะคะ คู่หนึ่งชอบนะคะ 67 นะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้ แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า